สวัสดีครับ วันนี้ลุงสี เปียวกองโฟมนะครับ มีพี่น้องหลายคน เอฟ ซี หลายคน ถามครับว่าลุงเชียนปลูกผักไฮโดรโปนิก ลุงเชียนเปียวกองโฟมอยู่ใส นะครับมื้อนี้ลุงสี พาพี่น้องไปเบิ่งนะครับเนาะ ก็คือไปเอาอ่าอยู่ร้าน อ่าที่เขาขายอาหารทะเล หรือว่าร้านชูชิเนาะครับเนาะ ก็เขาก็สิขายให้เฮาในราคาถูก นะครับในราคาที่บ่แพง นะครับ ที่ลุงไปเอาก็คือกล่องหนึ่งก็ประมาณ อ่าสิบบาทสิบห้าบาทยี่สิบบาทหรือว่ายี่สิบห้าบาท ก็แล้วแต่ร้านที่เขาขายให้นะครับเนาะแต่ว่ามันเป็นกล่องโฟมมือสองมันก็ อ่าราคาบ่สูง นะครับ พี่น้องก็ผู้ใดสนใจสิปลูกนะครับเด้อ อยู่ใกล้ อำเภอใดอยู่ใกล้จังหวัดใด ก็เข้าไปถามเบิ่ง อ่านำร้านที่เขาขาย อ่าชูชิหรือว่านำร้านที่เขาขายอาหารทะเลต่างๆนะครับ เพราะว่าเขาเหลือใส่อยู่แล้ว เขาก็ไปขอซื้อเขามา ลุงก็ไปรับมาหลายร้านนะครับรับมาหลายร้าน ร้านใดมีก็เอาร้านนั้นเนาะ นะครับ ร้านใด อ่าที่เขามีเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็ คนปลูก ก็มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นนะครับเนาะก็เกิดการแย่งกันอยู่ นะครับผู้ใดไปก่อนก็ได้ นะครับ เขาสิบ่ได้รับจองไว้ให้ผู้ใดผู้หนึ่ง นะครับคันเขามีผู้ใดไปเขาก็ขายให้ นะครับเนาะเขาสิบ่รับนอกจากว่าผู้ใดสิเอาเงินไปใส่ไว้ นะครับ แต่ว่ามันก็บ่ได้ถึงขนาดนั้นดอก อ่ามันบ่ได้หายากขนาดนั้นดอก นะครับ ไปกับลุงลุงสิพาไป ไปเบิ่ง ผู้ใดเบิ่งแต่ต้นจนจบก็สิฮู้ว่า อ่าลุงไปเอาบันไดในราคาที่เท่าใดนะครับเนาะ จากบ้านลุงมาตลาดอำเภออุทุมพรนี่ก็สิ อ่าประมาณจัก อ่า บ่เกินเจ็ดกิโลนะครับเนาะก็บ่ไกล นะครับ
บ้านน้องก็ใส่
ตอนนี้ก็มาถึง อ่าอำเภอแล้วนะครับอำเภออุทุมพรเนาะ นะครับลุงก็นี่แหละซื้อใกล้บ้านซื้อใกล้บ้านอ่าได้มันก็ดีนะครับเพราะว่า อ่าต้นทุนค่าน้ำมันรถน้ำมันเรือการเดินทางของเฮา
อยากกินข้าวหัวหมอนโลตัสจะต
อ่ามันก็ มันก็ อ่าน้อยลง คันลดต้นทุนได้นะครับมันก็มีกำไรคันเฮาต้นทุนเฮาสูงกำไรมันก็น้อยเฮ็ดหยังก็สร้าง นะครับมันก็สิหลักการเดียวกันทั้งเบิด เนาะ เดี๋ยวนี้เขาก็ อ่าบ่ว่าสิเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวน นะครับเขาก็รณรงค์ให้อ่าลดต้นทุนกัน อ่าทั้งนั้นเนาะครับเพื่อ อ่าให้มันมีกำไรมากขึ้นนะครับ เกือบถึงแล้วนะครับเกือบถึงแล้วร้านขายกองโฟม ร้านขายอาหารทะเลเนาะที่ลุงมาซื้อเป็นประจำนะครับเนาะนี่ก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่ลุงซื้อเป็นประจำนะครับ มีบ่กันบ่มีก็ไปร้านใหม่นะครับ โอ้มีนะครับเยอะแยะเลยนะครับเดี๋ยว ลุงลงไปถามเบิ่งเนาะครับเนาะ ลงไปถามเบิ่ง
เอาโจ๊กหล่นครับเปลือก
โอ้มีเยอะเลยนะครับ ยายไปสายยายอยู่บ่
จ้า
เออมาเอากล่องโฟมครับ
เอาเลยค่ะ
โอ้มีหลายเด้อมันนี่ได้หลายอยู่นะครับเนาะ
จ้า
ครับยายใจดีนะครับเด้อนี่ขายลุงในราคาถูกๆนะครับ กับหลานสาว
หลานสาวกำลังทำงาน
หลานสาวกำลังล้างกล่องโฟมให้ลุงบ่ <laughs> นะครับนี่เด้อครับพี่น้องเด้อพี่น้องหลายคนก็ถามว่าลุงไปเอาใส่เนาะนี่ละบ่อนเอาลุง ร้านคุณยายเราขายอาหารทะเล
ยายขาย
เออเราขายให้ลุง เราขายให้ลุงถึกๆนะครับเนาะนี่ผู้ใดอยากได้ปลาหมึกอยากได้หยัง ปลาซาบงซาบะก็มาเอาน้ำเหล้าได้นะครับเด้อนี่
งามเลยเห็นบ่งามสดๆใหม่ๆเลยค่ะ
งามๆเลยสดๆใหม่ๆนะครับเนาะ นะครับก็อยู่หลังอำเภออุทุมพรพิสัยนะครับเนาะหลังอำเภอ
ค่ะ
นะครับ หลังที่หลังที่ว่าการอำเภอเลย นะครับ นี่นะครับ ได้หลายกองอยู่ น่าสิพ่อพอดีนะครับนั่น คุณยายเราก็ซอยยกพอดีเราขายให้ลุงถือๆเวลาเอาใส่แล้วก็ เวลาเอาใส่แล้วก็ต้องผูกดีๆนะครับเด้อต้องหาแนวคุ้มเพราะว่าลุง อ่าเคยอ่าเคยลนแล้วนะครับเนาะกองโฟมนี่มันเบามากเลยนะครับต้องคุ้มดีๆนะครับเด้อ เข้ามาในสวนลุงแล้วนะครับเนาะ พอลุงมาเฮ็ดอยู่สวน นะครับ สวนลุงก็สิเป็นสวนบักพร้าวน้ำหอมครับสวนบักพร้าวน้ำหอม ซะส่วนมากเลย นะครับแต่ว่ามันเป็นสวนเกษตรแบบผสมผสานนั่นแหละ นะครับเฮ็ดนานํนะครับเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงงัว นะครับเลี้ยงปลา ต้นไม้นะครับมีหลากหลายชนิดบ่ว่าสิเป็นบักเขียบบักซิดา บักพร้าวบักหมาก นะครับ หลายอย่างเนาะ นะครับ นี่ครับงัวงัวลุงก็ปล่อยกินแบบธรรมชาตินะครับ <laughs> กินแบบบุฟเฟ่ต์ อยากกินตรงไหนก็กินอยากนอนตรงไหนก็นอน นะครับ <laughs> นี่ครับมาถึงแล้วนะครับเอามาไว้ตรงหน้าเลยนะครับเอามาไว้อยู่ฟาร์มเลย นะครับบ่ต้องคนหลายเทื่อ นะครับ นั่นก็สิเป็นสระน้ำหน่วยใหญ่ๆเนาะครับเนาะ นี่นะครับ ลุงกำลังเริ่มปลูกนะครับบ่ทันได้บ่ทันได้หลายปานใดนะครับเนาะก็ค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆนี่ก็สองโรงเรียนก็จุได้ประมาณจักอ่า อ่าสี่ร้อยกว่ากล่องนะครับเนาะเกือบสี่ห้าร้อยกล่องพุ่นละ นะครับ ลุงก็สิเอามาลงไว้นะครับ เอามาลงไว้แล้วก็ล้างก่อนนะครับล้างก่อนล้างทำความสะอาดก่อน มันมีกลิ่นอาหารทะเลอยู่เนาะ เพิ่นล้างมาอยู่ดอกแต่ว่าล้างมาคร่าวๆนะครับเฮาก็ต้องมาล้างอีกทีนึงนะครับเนาะ ครับคลิปนี้ก็เอาส่ำนี้ก่อนนะครับก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นำเลยเด้อครับเด้อขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ